What are you willing to lose? You cover your wounds, but underneath
อีตัว carry ก็บอกว่าเออแต่ว่า akali เขาเลือกก่อนนะ แต่กูเก่งนะ โอ้โหไอเซตบอกหายหาทั้งคู่
ชนะปะล่ะ
จะเหลืออะไรไหล
ก็ถ้ากลัวก็ลงเท้าเดย์
มันควรจะกลัวเปล่าวะ
อืม ก็ควรจะ
กูพูดเหมือนไม่ควรต้องกลัว เจอไปไหนวะ
กำลังมาพี่
วัวควายอยู่ล่าง
No one tells me what to do. Not anymore.
เก็บไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้อีกเหรอ
ที่มันไปโดนพายุมันไง
ไม่น่าใจข้างมาก
อืม
อ้อม
ยิงไปยิงไป
ไอโอหาย
โอ้เดินขึ้นไปข้างบนพี่
เออ
Try to keep up.
ยัง เล่นเล่นมาแต่แต่ตำรวจยังไม่ชินเลยเนี่ยการบังคับ
เฮ้ย เกมเดินมา
เอ็มต้องมา
กำลังไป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 
เกมเดินมา
มาแล้ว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 
เลยใจมา เขาอยู่ข้างบนลุยลุยลุย
เนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออโอหาย
อ้าวเดินหนีอีกแล้ว
เอ้ากู
เดินหนีทำไม
ไม่รู้ เห็นได้ดีไม่ไหว
อยู่คนละด้านไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไปมาเดี๋ยวมันนั่น เอ็มไปเอาคลิปอ่ะพอแล้วพอแล้วสองคนได้
มาละ
เดินหนีแล้ว
ก่อน
They can't stop
ผมยิง
I'm
นี่
ไม่ไม่อย่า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 ให้เจอทำอะไรอะไรอย่าด่านอะไรอย่า
ป่าป่ามันอยู่กลางป่ามันอยู่กลาง
เว้นขอบไว้
ป่ามันอยู่กลาง
ได้ได้ได้
ป่ามันอยู่กลางอยู่นะหายไปแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะ
หายไปนะหายไปนะ
จะเอาเลยหรือเปล่า
อืมอืมยังยัง ขอเอาหกตรงกลางก่อน
I got a pack full of trouble and nothing but
มันตีไปแล้วนี่เมื่อกี้เตรียมเข้า
เอาแล้ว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 
แต่ไม่มีมานานะแปมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้
แปม
ถอยเลยถอยเลยพี่ถอยไป
แม้กระทั่ง ล้างเราเลยสักอัน
อีก อีกพี่กิจ
ยา
Cold steel and a target are all I need.
เฮ้ย
มันโดนชนไอ้เหี้ย
โอ้ยเปิดมันตีเข้าไปแล้ว
โดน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 
ทีละตัวทีละตัว
จะตายแล้วทีเดียวโอ้โห
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้หมดได้หมด
ตายเอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงยิง
สวย
มังกรด้วยมังกรด้วยมังกรด้วย
เมื่อกี้ เอามังกรนะอีกตัวหนึ่ง
ช่วยพี่หน่อย
อีกตัวหนึ่งเลือดเหลือแค่ขีดเดียวเองไม่ต้องกลัวหนีไปแล้วไม่กล้าเข้าหรอก
I work alone.
พี่น้อง
It's better for everyone.
ตีป้อมอยู่
เชื่อมตีไปบนไปกันป้อมบน
ก่อนก่อนการนี้มีตัว ดูดเลือดเยอะไหม
กดมี teleport ปะ
ไม่มีเลย
ได้อยู่ได้อยู่ไปมา
ถ้าอยู่ในตู้ในป้อมไว้อะ
You don't get back.
อยู่ข้างล่างเนี่ย
โอเคแกตีตีกันเลย
They can't stop me. I
อาริตาวิ่งไปแล้ว แม่งเอ้ย
เดี๋ยวอยู่คนเดียวกัน
ได้
กดตาม
กดช่วยแล้วเตรียม
ยิงสู้เนี่ย ไอ้เหี้ยยิงสู้ไม่ใช่แบบนั้นแม่งเอ้ย กด มันกดอันติทำไมวะ
สวย
I
ไป
And nothing but time.
ยิงสู้ไม่ใช่ยิงอันติลูกไอ้นี่ไปเอาวีเลย
เอายิงอันติตอนหน้าศัตรูที่มีกันเยอะๆแนวหลัง
ตัวมันยืนเวลายิงมันจะยืนอยู่เฉย
เอ็มวิ่งขึ้นมา
แล้วไป
ข้างล่างน่าจะแรงมากผมขอโทษทีครับ
โอ้เหี้ย โดน
อันติไปแล้ว
โอ้ยติดหืมโดนผลัก อะไรจะหมดแล้ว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 เดี๋ยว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 เออ
ได้ ได้
บึ้ม
เอ้ยมาเฮ้ยโยโยมาโยมา
ไอ้เหี้ยนึกว่ามันจะเดินเข้าป้อม
ป้อมพังแล้วเราน่าจะได้ป้อมแล้วสวย แหกเข้าไป เออ
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาออกมา
โอ้โหไม่น่าแปดเลย
ถอยถอย
ถอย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 
เลือดน้อยแล้ว เอามังกร
มึงเอาป้อมบนก่อนวะ
ออกออกจากทีนี่แหละ
เออ
ได้ได้นะได้นะเออนั่นแหละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออมาดิครับมาดิครับ
ได้อีกตัวได้อีกตัว
กดหลับ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเรา S S เรียบร้อยเรียกว่า
ตายตายตายแล้วไอ้เหี้ย
นี่อุ้ยไม่โดนไฟหอก เรียบร้อยดิ
วิ่งไป อืม แม่งพุทอ่าแล้วอาริตาน่าจะโดนแฟดแม่งแฟดบึ้งเข้ามาเลย กดกดไว้กดไว้
ก็ออก ออกเกลฟอร์สด้วยเพราะว่าออกคาเคนไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะมันไม่ยิงรวม
เดี๋ยวเจอค่อยค่อยๆยิงค่อยๆยิง
เอ้ยมาเข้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 า
เดี๋ยวเตรียมตัวยิงสตันนะ
เออผมตันไปแล้วนี่
มันมันไม่มันไม่เหมือนอาร์
ไม่ตามแล้วไม่ต้องตามไม่ทัน
โอ วีมันเรื่อยๆ
ตามไม่ได้ไม่ต้อง
เอาจริงหรือเปล่าตัว damage อยู่นี่นะแล้วก็ damage หมดเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่ไงยาที่บอกไง
อย่าเข้าเองนะอย่าเข้าเองนะพี่เอ็มระวังนะ
ถอยแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์
นั่นแน่มีการโล่ไปแล้ว
กดไปแล้ว
เอาละ
ตัน
โดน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  โดนอีกตัวหนึ่ง งั้นแล้วโอ้โหเหี้ยได้แค่สองตัวไม่เป็นไร
ถอยเข้าหาเพื่อนเอเอ
เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง วัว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 
ตายตายหมดแล้วแหละไอ้สัตว์
เอ็มตามเอ็มไอ้บวยตามตามให้หมดจะถอยทำไมเราไปเจ๊ใครสั่งถอย
ไม่ไม่ อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยตาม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 
แต่ตันได้
ยิงตันเออนั่นแหละสวย
ตันแล้วตาย
อันกลางก่อนค่อยมามังกร สวย
กรรมกร
ให้เลือกเอา นะ
I love what I do.
เข้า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 
ดูเลือดพี่กดไว้
อุ้ย
มาแล้ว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  สวยนั่นแหละ
เชื่อ
I work alone.
ไปเลยไป เลย
Better for everyone.
ดันบนไปเลย
ดันบนอยู่ดันบนอยู่
ไล่มันมาไล่มันเข้ามา
เตรียมระวัง
กำลังขบวน
เดี๋ยวป้อม เตรียมถอย เฮ้ยกดเข้า
อันตีมีบ้างมึงอ่ะ
เข้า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 
โอ้ยเกาะอย่างเยอะ เออเอา เกาะเด้งๆอย่างเยอะ
เดดแมนเจ็ด
เอ้ย เอ้ยโอ้พระเจ้าเว้ย พี่
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
มาเหลือหนึ่งคนเดียวเหลือคนเดียว
พี่
อืม
ดันดีๆ ยืนดีๆอย่ายืนเกาะกลุ่มนะโดนตี
โอเคโอเคโอเค เออ
เอาป้อมเลย
ควาย
ที่หมด
ถอยถอย เฮ้ยเอาวะมาว่ะ
อย่าเพิ่งเข้านะ
เรื่องที่กดเยอะ
I get a pack.
ยัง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 ไปไม่ถึง
ไม่ต้องเข้า นี่ไงจังหวะที่พวกที่แกเข้าไปเดินนั้น
เข้าอยู่ สวย
ได้อยู่
นั่นแหละเรียบร้อยมันเจอนาฬิกาเจอนาฬิกากู
เอาเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
I am my own man.
ทำทุกอย่างแล้วเมื่อกี้แฟดอันตีเลย
กูเป็นตัวล่อเลย
จบเลย
ไป
กดถอยแข็งได้ปะ ตีตีอันเดียวกัน
ระวังไงอยู่เป็นกลุ่มนะโดนยกนะ
ใช่
ร้อย
โอ้โหไม่โดนเลย
ความโลภในการอยาก
เย่ ถ้าเมื่อกี้เห็นนะกูเห็นกูนะกูโดดเข้าไปกลางวงเลยเหี้ยเอาดิวะมาดิ
ไป
เอาวะ
เอไปเล่นแทนไปห้องน้ำ
หาฉันนี่นะ
ดู damage
อืมเข้ามาห้าคนพอดี
อุ๊ย ไปกลับอะ
เฮ้ยพี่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 ไอ้กดมาบอกว่า damage ไม่ได้เลยผมว่ามี damage นะเว้ย
ยับเลย
เออ <laughs> แต่ยาโอะนี่แม่งกูผิวสัตว์
ไม่หรอกคือ